สี่ตัวถ้าเศร้าเนี่ยก็จังสี่ตัว
เวปูจังซี่นะ เอาน้ำเอาน้ำหยังไว้ในอยู่ในกินไว้ให้น้อง เก็บออกมา ใส่มันไปใส่
แลนเป็นไรผู้ใดอีกบูหนึ่งลงลง เด้อเด้อเด้อแม่ไปแล้วเด้อ
เห็นบ่ค่อยมากมีมีแต่อุ่น
อยู่ใส่
นั่นดีนั่น
ตามมาตามน้องมา
อันนี้นมนมนมนะ งดของหวานด้วย งดขนมก่อน
มานี่เลย ลงมานี่ มานี่
ลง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 
มานี่เลย <laughs> เหมือนไอ้อ้วนเลย เอาขึ้นมา <laughs> ยังไงเหมือนไอ้อ้วนเลย กินแล้วครับพี่แต๋วกินแล้วครับผมขอบคุณมากนะครับพี่แต๋วขอบคุณมาก ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ดูดูดูพี่หลงเนี่ยมันจี้อ้อนเหมือนไอ้อ้วนเลย ลุกขึ้นมา ไปนอนไม่นอนตรงนี้ไม่เอา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเลย เพิ่นมาถือกล้องให้พ่อมึงจะไปนอนก่อน อ่าตะเจ๊กเอ่อไปเอาหญ้าได้อันนี้มาด้วยได้ได้กบ กบเลี้ยงก็เลยทำกันกิน อืม โจ้ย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  อ่ะเดี๋ยวจับกล้องอ่าลูกชายไปวะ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  เออวันนี้ได้ทำคลิปให้กับแม่แม่ที่ได้เห็นบรรยากาศนะครับ แต่ก่อนผมก็ พยายามว่าใน เอฟ ซี เพราะว่าผมก็เหนื่อยทั้งวันเนาะนู่นนี่นั่นนะครับก็ มีเวลาบ้างนะครับก็มีเวลาว่างนะครับดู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 ความอ่อน อ๋อเป็นเบาแล้ว
หนักตั้งสิบเอ็ดกิโล
มองมองมอง
นักเท่าไรก่อน
อ้าเดี๋ยว
สิบเอ็ดจุดเจ็ด
เออเป็นเบาแล้ว มือลูกชายไปว่าเออเดี๋ยวให้ไผ่เดี๋ยวไปอาบอาบน้ำไหน ดูอ่อน
ดูดูน้องดาวกันฮะ
โอ้เป็นเบาแล้ว โอ้ปวดเอวเลย ดูดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยังก็เป็นเจ้าอันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแหวนมองมองมอง อันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแหวน ไม่เอาอ้วนไม่เอาดีขา เราอ้วนเหมือนเดิม ไม่อ่ะนอนนอนนอน
หลานนอนนี่เด้อ
นอนลงเหนือเถอะ
อืม
โอ้ยที่สี่นะ
อืม
นอนนอนเออ
นอนลง นี่น้ำเฮียได้นี่
นอนลง
นอนลงบ่ต้องเอาไปใส่หุ่นหวย
มวยวะ
นอนลงเดี๋ยวน้ำหนาวเขาเสียเอง
อ่ะนอนลงนอน นอนพอไม่ต้องยานเอ้า
เออหนักแต่สิบเอ็ดโลกว่าตี
อู้หนักหนักหนักเป็นเบาเลย
แมน
นอนลงมูลง
ก่อนอื่น ก่อนอื่นก็ขอบขอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่บ่ได้เอาอย่างแม่เอาใหม่มา
อย่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโถเฮ็ดเฮ็ด ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ที่ส่งคะแนนมาซื้อ
ตับไก่มาซื้อ
อ่า
กับข้าวให้พี่หลง
กับข้าวให้พี่หลงนะครับ ก็น้องฟ้าเออน้องเฟิร์นไป
วันนี้
ซื้อไก่
ไปซื้อไก่มาต้ม
ไก่แล้วก็มาสับสับสับ ต้มด้วย นอน นอนลงเดี๋ยวพ่อจะกล่อมให้นอน
รูปให้รูปให้
นอนลง
รูปรูป
อย่าดื้อ
อย่าให้โอ้
โอ
เอ็งเครียดให้คอยบ่ไปอันหลัง
้ อะไรเครียดดิ เครียดให้บ่
พ่อทวงว่า
เพื่อน
เอ้ย
เพื่อน
นอนชาเขียวพ่อทวงว่ายังเกาะ นอนชาเขียวนอนชาเขียวเชียดว่าใส่
ลาว นอนลง
คลิปนั้นละตลกไปเสี่ยงในป่ากล้วย
เขาพันแต่มึงเลย
เดี๋ยว
แม่ไพ่ยังสงสัยเลยแม่ไพ่บ้าสิยางไปเบิ่งอารมณ์มันไปหยัง
เออ
กระเชียดแม่ไพ่ว่ามาลงมาสิไปยังนั่นไปบ้านสิมามามา
เออ
แนบหน้าแม่ไพ่เดี๋ยวแปลงต่อไปเสี่ยงน้ำปลากล้วยคือดาวค่ะไปเสี่ยงน้ำปลากล้วยเลยแม่ไพ่ว่าจะไหนฮูบอ แม่ไพ่ว่าจะไหนฮูบอ
วันรับตานี
แม่ไพ่ว่าจะไหนฮูบอเจ้าแม่ไพ่ว่านางแนมหนักว่าจังซี่ล่ะนี่ นางแนมว่ามีสิมีคนมาตามกลับบ้านบ่ ไปเฮ็ดหยังบ่นอนจังซี่เด้นางจังซี่แนมแนมหาคนมาหับกลับบ้าน โอ้ยอย่าไพ่ว่าคักๆหมาเขาเพิ่นว่า
น้อง
ยังคง
เนี่ยก็คอมคอมเพลงไหมยันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแหวน อะไรนะแม่ ก็วันนี้ก็ทำคลิปให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะ ส่วนมากนะครับผมก็ดูแลเขา เป็นพิเศษนะครับ เอฟ ซี แต่ว่า ผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะ จ๋าจ๋า
ส่วนมากเราให้กินข้าว เราอาบน้ำให้ แล้วนู่นนี่นั่นก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะก็ไม่ค่อยมีเวลาจะถ่ายคลิปอยู่แล้ว อุ้ยน้ำข้างลงผ้าห่มลงอันนี้หมดเลย
จะมาลุงว่ามันก็จะอาบน้ำ เอาแต่ผู้ที่นอนเนี่ยเขาเลย
อู้น้ำหมอกลงที่นอนเปลืองมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะมาเร็วจังไหนน่ะ
นอนกับเพื่อนเนาะบุญอุ้ยจ๋า เอ๊ะเอ๊ะ
อยู่นางดาวนะ เฮ้เฮ้เฮ้
นอน นอนนอน
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เอาออกมาได้
ดาวให้น้องลงให้พี่ลงนอน
หูกลางอะ
แล้วก็ลังให้เข้ามา น้องอุ้ยมานี่
ท่านยังง่วง
มาท่านอยากนอนบ่
เดี๋ยวก็มานอนเอง
ไปแล้ว
พี่หลงป่วยเป็นอะไรคะ พี่หลงหลอดลมอักเสบนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
นี่นะคะพี่หลง
มาได้ไหมพูดไปนอนนี่
<laughs> เดี๋ยวก็มานอน
ดูหมูอ้วน เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อนคุยกับแม่ซี
โอ้ยกับพาเพิ่นไปเบิ่งก่อนแล้วเขาคิดไรจังไปอาบ พาเพิ่นไปเบิ่งแม่แป้งเบิ่งนี่เพิ่นแม่
ไปหลังพาไปว่าเดี๋ยวพ่ออาบน้ำก่อนขั้นขั้นขั้น
หือ
ไปลูกคุยกับไอ้พี่หน่อย คุยกับเป็นบ่ลูกว่าเป็นว่าอย่างนี้
พุ่นไปน้ำคนพ่อพ่อไปโยนหยัง แม่แม่ที่นอนหมดแล้ว
สวัสดียามค่ำคืนจ้าบ้านดาวสวัสดีค่ะ
ไปน้ำคนพ่อคุณแม่พ่อไปเอาหยาให้แม่แป้ง
ไปใส่
หยาให้แม่แป้ง
ไปไม่ได้ติดน้องดาว นี่นะคะ
เอาผู้หญิง
นี่นะคะแม่แป้งได้กินยาแล้ว พี่หลงหายไวๆเด้อ <laughs> พี่หลงกินอะไรได้ไหมคะ พี่หลงกินได้ค่ะ แต่หมองดขนมนะคะ ไม่ให้กินของหวานก่อน พี่หลงป่วยเป็นอะไรคะพี่พี่หลงหลอดลมอักเสบค่ะ
อย่าใส่เกือบเข้าไป อยากกางมุ้งให้แน่เน็บเน็บยุ่งสิเขา โอ้
มานอนแล้วครับ
เอฟ ซี มาเป็นกำลังใจให้ตั้ง สองร้อยสี่สิบ ท่าน ขอบคุณมากๆนะคะ
นอนอยู่
พี่หลงก็หนูว่าจะหายแล้วล่ะค่ะ ซ่าได้แล้ว วิ่งไล่คนนู้นวิ่งไล่คนนี้ได้แล้ว แต่เมื่อวานไม่แบบนั้นนะคะ เมื่อวาน ที่ก่อนจะพาไปหาหมอนี่เหงา ซึมเศร้าอยู่กับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ยอมห่าง เหมือนกับอยากจะให้เราช่วย แต่พอไปโดนสองเข็มมา ซ่าได้แล้วค่ะตอนนี้
เดี๋ยวให้เขาหายไข้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะ อาบน้ำ อายุเขามากนะครับ
กินได้ค่ะพี่แต๋วกินยาแล้ว แต่หัวอาหารที่พี่แต๋วส่งมาน่ะ
ทำไม
น้องกินดีแต่ว่าถ้าให้น้องกินทุกวันน้องจะไม่กินแหม มันต้องเปลี่ยนเป็นจากหัวอาหารแล้วก็เป็นข้าวด้วย เพราะว่าเขาเป็นหมาที่แบบเราไม่ได้เลี้ยงกับหัวอาหารมาตั้งแต่เกิด เขาเป็นหมาที่แบบอยู่กับธรรมชาติมาก่อน แล้วทีนี้หลงมาอยู่กับเราแล้วเขามากินของดีๆ เขาก็จะไม่ถนัด เขาก็จะกินแบบ
ถ้าเผื่อแม่ เอฟ ซี ก็ส่งตั้งใจส่ง
ก็กินได้แต่ต้องผสมกันหมายถึงว่าวันนี้กินหัวอาหาร เย็นนี้ต้องกินข้าวแบบเนี้ย มันต้องคะกันผสมกัน
อ๋อ นอนนอนพ่อจะไปอาบน้ำพ่อลุกไป
หมอว่าเป็นหลอดลมอักเสบนะคะ แต่ว่าหมอให้ใส่เสื้อให้พี่หลง แต่ว่าพอดีพี่หลงไม่ชอบนะคะ ใส่ให้แล้วอยู่ไม่ได้ทุรนทุราย
ผม ผมมี
ก็เลยไปถอดให้
ผมมีหมาลงหมาหลงนะครับ อยู่บ้านผมเหมือนกันนะครับ บ้านเกิดผม เพื่อนผมให้มา ตัวนั้นก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี บอกให้ทีครับผมสู้ๆครับมาแล้ว
ดีขึ้นแล้วค่ะพี่ลี เห่าคนนู้นคนนี้ได้แล้วเมื่อวานน่ะโอ้ไอ ไอแบบเออเออเอออย่างเงี้ยเหมือนคนน่ะ แล้วก็มาออซ้อเราไม่ยอมห่าง ของพี่แต๋วที่ส่งมาก็เหลืออยู่หน่อยนึง ประมาณถ้ากินติดติดกันเหมือนที่
น้องมานี่
อ่ะก็จะกินได้อยู่ประมาณ สามสี่ วันก็หมดแล้วนั่นนั่นนั่นถ้าเศร้าเคยแน่แล้วก็จังสี่ตัวนั่น
มันแม่นหมายจะสมจริง
จักบ่หู
ยิงด่างเหมือนแม่นผล
มาลูกมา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 
แล้วเขาออกจากที่ไหนนี่
อย่าไปไล่เขามามาลูกมาเดี๋ยวพาไปดูแม่แป้งกับพี่เดือน เน็บเร็วๆเดี๋ยวลูกยุ่งเขาเดี๋ยวพาไปดูแม่แป้งกับพี่เดือนนะคะ ส่วนหมูอ้วนไม่ต้องเป็นห่วงกินได้ปกติ อ้วน กินทั้งวัน ดูพุงนะคะจะถึงพื้นอยู่แล้ว ค่ะกินหมดสองไอ้นั่นแล้วพี่ลีสองสองขวดแล้วหนูเทใส่ขวดให้กิน นี่พี่เดือนของเรา เดือนอยู่นี่นะคะ อากาศไม่ค่อยเย็นค่ะยังร้อนอยู่ค่ะ ดูพี่เดือนของเรานะคะพี่เดือนของเราก็ยังถ่ายเหลวอยู่นะคะแต่ว่ากินอาหารกินหญ้ากินน้ำได้ปกติ นะคะ กำลังจะอ้วนหน่อยก็เอาอีกแล้ว หนูไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน เลี้ยงให้อ้วนหน่อยเนี่ยแม่แป้งก็ไม่ได้ผอมนะคะแม่แป้งเขาเป็นหุ่นแบบนี้เองเพื่อนพระเพื่อนเพื่อนช้างด้วยกันยังทักเลยว่าแม่แป้งทำไมอ้วนจังไม่ใช่สงสัยจะมีน้องบอกหนูก็ว่าแม่แป้งอ้วนผิดปกตินะคะอ้วนนะ แต่หนูก็ไม่รู้นะว่าแม่แม่ซีมองยังไงว่าแม่แป้งผอมอาจจะถ่ายช่วงหลังแบบนี้แม่แป้งจะดูผอมนะคะแต่ถ้าถ่ายด้านเนี้ยแม่แป้งจะเต็มหมดเลย อ๋อพรุ่งนี้พ่อเลินจะไปตัดไม้ไม้โพไม้ไทรกับพ่อเจ๊กค่ะพี่ลีพ่อเจ๊กจะพาไปพรุ่งนี้ค่ะ หนูก็ อยากไปด้วยแล้วก็แต่ว่าถ้าจะเอาพี่สิบล้านไปก็เข้าต่อเข้าซอยยาก จะเอาพี่พันล้านไปคุณยายพันปีไป กินหัวปีได้ไหมกินได้ค่ะพี่ลีแต่ว่ามันไม่มีไง แต่แม่แป้งก็กินหญ้า กินกิ่งไม้ กินได้ทุกอย่างเหมือนเดิม นะคะ แต่แค่จะอ้วนขึ้นมาหน่อยแม่แป้งก็ท้องเสียอีกแล้วนะคะ หนูก็ว่า หนูดูลูกหนูสุดความสามารถแล้วนะ ทำความสะอาดให้สะอาดสะอ้าน นะคะ ไม่เคยให้สกปรกได้เลย แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรนะคะ เขาถึง อ่ะท้องเสียบ่อย หนูก็ไม่รู้นะคะ อาหารถามว่าครบห้าหมู่ไหม กินสลับทุกวันนะคะ อ้อย หญ้ากล้วย หญ้าอ่อน หญ้าแก่มีหมด กิ่งไม้ก็ได้กิน นะคะ ใบไผ่ก็ได้กิน นะคะ แต่หนูก็ไม่รู้ ว่าทำไมนะคะ เพราะอะไรนะคะ นี่นะคะ การขับถ่ายของแม่แป้ง โทษนะคะ ถ้าแม่ เอฟ ซี ท่านใดกำลังทานข้าวอยู่ หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่ ก็เริ่มจะเป็นกากอาหาร ขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ นี่ อัปเดตอาการแม่แป้งตอนเย็นนะคะ ก็เริ่มเป็นก้อนมาแล้วนะคะ หนูก็จะให้แม่ เอฟ ซี ดูแม่แป้งใกล้ๆ แม่แป้งของเราก็ไม่ได้ว่าผอมนะคะ แม่ เอฟ ซี หนูก็ไม่รู้ว่าหนูต้องเลี้ยงเลี้ยงให้เขาอ้วนคือยังไง แต่หนูเลี้ยงเขาก็เลี้ยงสุดความสามารถแล้ว ดูแลใส่ใจ รู้ว่าวันนี้เออเขาไม่กินหญ้านะ ดูว่าวันนี้ เขาไม่เอาอ้อยแล้วนะ ดูว่าอาการวันนี้เขาเปลี่ยนไปนะ ไม่เหมือนเดิมนะ ไม่กินนู่นกินนี่แล้ว ใช่ค่ะ ช่วงหลังๆมานี้แม่แป้งไม่ค่อยได้กินอ้อยแล้วค่ะพี่ลีหนูไม่ได้ให้กินแล้ว หนูไม่ได้ให้กินอ้อยแล้วค่ะ หนูให้กินแต่หญ้า หญ้าแก่หญ้าอ่อนกิ่งไม้ หนูก็ไม่ได้ปรับ ปรับปล่อย ละเลยนะคะ ลูกในบ้านแต่ละเชือก หนูก็ดูแลเอาใจใส่อย่างดี จะไปไหนมาไหน หนูก็ต้องมีให้คนเฝ้า นะ อย่างหนูไปทำงานที่พะเนียด หนูก็จะมีเพื่อนๆมาทำงานที่นี่ดูแลให้ นะคะ บางทีถ้าหนูไปกับพ่อดาว น้องเฟิร์น หรือว่าน้องปื้ม ก็จะดูดูแลแม่แป้งให้ที่นี่นะคะ โยนหญ้า ถึงเวลาพ่อเลินก็มาเอาน้ำ เอาหญ้าให้กินนะคะ เดินค่ะ เดินค่ะ แต่แค่เวลาเดิน หนูไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ หนูไม่ค่อยได้ถ่ายช่วงเวลาเดิน
อะไรแม่ หืม นะ
บอเพิ่นว่าอันแม่แป้งได้ย่างนำแน่บอก็เลยว่าเดินแต่เราไม่ค่อยได้ถ่ายไงเวลาแม่แป้งเดิน
เดินครับ
พี่เดือนเดินแบบเนี้ย
ก็ พี่ลีพี่ลีเข้ามาดูใช่ไหม พี่ลีได้เข้ามาดูไหม ฮะ
เข้ามา
อ๋อเดินครับ พี ซี แต่ว่าแต่ว่าแบบวันทำงานนะครับวันนี้ผมไม่ได้เดินผมบอกตรงว่าผมไม่ได้เดินนะครับ ทำไมจะไม่ได้เดินนะครับเพราะว่า อ้อยมันเหลือ กล้วยมันเหลือหญ้ามันเหลือนะครับ
ตั้งแต่หนูเลี้ยงพี่เดือนมานะคะตั้งแต่เลี้ยงพี่เดือนมาจนพี่เดือนได้สิบเอ็ดปีแล้ว เออเลี้ยงพี่เดือนมาสิบเอ็ดปีพี่เดือนไม่เคยท้องเสียให้หนูได้รักษาเลย นะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดปีแล้วตั้งแต่หนูเลี้ยงพี่เดือนมาตั้งแต่คลอด นะคะสิบเอ็ดปีแล้วพี่เดือนไม่เคยมีอาการท้องเสีย แบบนี้ให้หนูได้เห็น แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่หนูเลี้ยงมา หนูทำคลอดเองกับพ่อดาวเลี้ยงเองดูแลเองเอาใจใส่เองลูกแรกด้วยนะคะพี่เดือนไม่เคยท้องเสียให้หนูได้เห็นเลยนี่แหละค่ะมาครั้งนี้ แต่ก็ดีนะคะท้องเสียดีกว่าเขาท้องอืด ช่วงก่อนๆมาเห็นเขาท้องอืดสองสามครั้งใจหนูแทบขาด นะคะ ใจหนูแทบขาด แต่ว่าพอมาเห็นเขาท้องเสียแบบนี้ค่อยโล่งอกค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าเขาได้ระบายของที่อยู่ในท้องเขาออกมาบ้าง นะคะ แต่เขาก็ยังกินหญ้ากินน้ำกินอาหารได้ตามปกตินะคะ กินได้ปกติค่ะ อ้วนครับ อ้วนครับ อุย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  พี่ดวงพี่หลง หลอดลมอักเสบค่ะ แต่ไปหาหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปหาหมอฉีดยาเรียบร้อยแล้ว พี่ปื้ม พี่ปื้มพี่ปื้มถอดไฟปิดไฟห้องน้ำด้วยลูก ปิดไฟหมดเลยปิดไฟห้องน้ำห้องยาค่ะ
ใช่ครับเอ่อ พี่เดือน น่ารักเหมือนหมูดาวนะครับเพราะว่า เอ่อเราสมัยแต่ก่อนเนาะยังไม่มีโซเชียลนะครับ เอฟ ซี ยังไม่มีโซเชียลนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ <laughs> เฮ้ยอ้วนดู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 จุ๊บแม่ เอฟ ซี ก่อนนอนแล้ว อ่าคุณบัวชมพูอ่าพี่เตือนท้องเสียครับอ่าแม่แม่เขาท้องเสีย เฮ้ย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 ปัดเข่าปัดเข่าปัดเข่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้วนครับอ้วนครับ อ๋อเดี๋ยวพี่หลงพี่หลงพี่หลงนอนนอนใส่เนาะพี่หลงไปไหนเนาะ พี่หลงครับ พี่หลง พี่หลงไปไหนเนาะพี่หลงนี่เนาะ หลงเอ้ย หายดีแล้วหนีออกจากบ้านแล้วไปหาสาวแล้วมั้ง หลง เจ้าหมาเจ้าไปใส่ หลงไปใส่ หลงเอ้ย โอ้ยไปหาสาวแล้วมั้งหายดีแล้วไปหา
นึงไปนอนที่นี่น่ะ
หาย
เขาสร้างตอนเด็กๆเขาก็มานอนนี่ เขาสิเคยแน่หรอวะเขาจังไป
จ้าหายดีแล้วครับ พี่หลงหายดีแล้วนี่หายแล้วนี่
หายแล้วแหละถึงไปได้
เมื่อกี้ก็จับที่เอ่อเอา
เมื่อวานไม่แบบนี้เมื่อวานไม่แบบนี้
ผมก็เอาที่เอ่อจัดที่นอนที่นอนให้นะหายแล้ว จ้าขอบคุณมาก เอฟ ซี <laughs> ขอบคุณมากครับผม แม่ เอฟ ซี บอกว่าพักผ่อนเถอะพ่อดาวไม่ดาวขอบพระคุณมากๆครับผม
โอ้ยยุ่งเขาแล้วลูกบริตีมุงให้
อะไรอีกอ้วนหญ้าก็เต็มไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหญ้านะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะลูก ที่แม่แม่ เอฟ ซี ได้เอาคะแนนมาสั่งหญ้าให้หนูน่ะ ไปกินหญ้าเลยไม่เอาไม่เอาพอแล้วจะเอาอะไรอีกกินทั้งวันแล้ว มันพอแล้วท้องเนี่ยดูดูดูท้องตัวเองน่ะดีไหมเห็นไหม เห็นไหมท้องตัวเองน่ะมันจะแตกหมดแล้วมันจะเหมือนชูชกแล้ว
ปื้มเสื้อตัวนี้เนี่ยใส่แล้วทำไมเอามาเก็บไว้ตรงนี้วะ
มือตาเหลือกตาเหลือกตาเหลือก <laughs> พอแล้วจะมาตามใจเหมือนแม่ลีเองเนี่ยไม่ได้นะลูก
เขาบอกว่าแต่ของกินแล้วเนาะ
ไม่เอาครับ พอแล้วดึกแล้วอ้วนจะนอนแล้ว
มึงเลิกตรงนี้ ได้แต่ว่าครอบครัวมัน แต่น้องเปิ้ลมันก็บอกไปนอนได้
ท่านลงมานี่ ลง เสียลงอยู่ไหนวะ ลงมานี่
เออลูกมานอนนี่ลูกเว้ย
ลงมานี่ลูกมามามา ไป เอ๊ะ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  เอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากโอ้กล้วยเข้าปาก เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาให้วีหนึ่งเอา อืมกล้วยอ้วนเยอะเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่สั่งกล้วยให้หมูอ้วนแล้วสั่งให้แม่แป้งพี่เดือนด้วย เดี๋ยวไปล้างก่อน เดี๋ยวพ่อไปล้างให้ เดี๋ยวพ่อไปล้างก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวล้างกล้วยให้อ้วนก่อน อ่ะ น้ำทำไมไม่ไหลวะ โอ้ อืม น้ำนี่ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เตรียมเนาะ อ่าใส่กะละมังใส่ของ ล้างอย่างดีนะครับ ต้องขอโทษแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็กินทั้งวันจนท้องจะแตกแล้วโอ้นู่นพี่หลงมาแล้วพี่หลงมาแล้วพี่หลงมาแล้วพี่หลง มาเลยลูกมา มามานอนแล้ว ครับขอเสียงหน่อยเลย ยกโชว์หน่อยเสียง เสียงไม่เอาชูงวงด้วย เสียง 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 ไม่เอาสูง ไม่เอาไม่เอาถ้ากวนไม่เอาเสียง ขอเสียงหน่อย เสียง อ่าเข้าปากเข้าปากเอา จะจะเอาให้พี่เดือนด้วยวีหนึ่ง ให้พี่เดือนด้วยอุ้ยไหน โอ้ยนั่นหลุดแล้วนั่นเก็บเอา เดี๋ยวแล้วเอาให้พี่เดือนมาลง เอาละ เอาลูกเอา เอา เอาเอา เอา กินลูกกินเดี๋ยวพักผ่อนนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพ่อพาเดิน ลงไปนอนเลย ไปเลย อะไรอีก จะอะไรกับพ่อมามามาไปนอน ไปไปนอน เฮ้ยตาเหลือกอิ่มหรือยัง ไม่มีคนตามใจเหมือนแม่หลีเองนะเว้ย อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับแม่ เอฟ ซี ผมก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอบคุณที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังของครอบครัวบ้านดาวนะ สู้ๆนะครับแม่ เอฟ ซี สู้นะครับสู้ไปด้วยกัน นะครับ แม่ เอฟ ซี อย่าท้อนะเออ พอเราก็ยังไม่ท้อน้องดาวก็ยังไม่ท้อ พี่เดือนก็ยังไม่ท้อแม่แป้งก็ยังไม่ท้อ สู้ๆ เราต้องเจอฟ้าวันใหม่วันที่สดใสนะครับ บ๊ายบายเจอกันครับสวัสดีครับ